คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะ กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยหายห่วงนะ โอ้โห กว่าจะมาถึงนะครับ ก้นนี่แทบออกรากแล้วนะ เออ คิดถึง คิดถึงเพื่อนๆนะครับ ก็ แต่บอกว่า อยากจะบอกว่าซวยอย่างหนึ่งเอาคอมมานะ แต่มาถึงที่บ้านเปิดเครื่องไม่ติดไอ้เชี่ยคุณได้ไปฝากร้านเอาไว้นะครับ ก็ตอนนี้มาใช้คอมของที่บ้านนะ ของพี่นะครับ แต่บอกก่อนนะว่า <laughs> ถ้าผมลงคลิปแล้วมันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะ ไม่มีโอ้โหอาหาโอคงโอเคเนี่ย คือคอมมันรับไม่ไหวนะครับ ผมอาจจะแบบไปสดๆเลยนะ <laughs> ดนตรงดนตรีอะไรไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแปลกใจนะ แค่โหลด Photoshop มาทำปก แล้วก็โหลดไอตัว โอ บี เอส มาทำบันทึกหน้าจอผมก็ <laughs> คอมมันก็เดือดๆดาๆแล้วนะ อ่ะ กลับเข้าเรื่องของเราดีกว่า ไหนๆก็มาถึงบ้านละ เกมแรกที่เราจะเล่นก็จัดสาวถ้ำเลยละกันนะครับ นะ โอ้โห ไม่ได้เข้ามานานมาก เพราะว่ามันเกลือสุดๆ ฉะนั้นแล้วหวังว่ามาถึงบ้านแล้วมันอาจจะเย็นขึ้นนะ สาวถ้ำอาจจะคิดถึงเรานะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลุยสาวถ้ำกันเลย มาครับ ลุย มาครับ ทุนห้าร้อยนะ ห้าร้อยก็เหมือนเดิมครับ เบ็ดสิบ
Okay.
อืม แต่ไม่ได้เข้ามานานมากแล้วนะครับ กับสาวถ้ำนะ ยังกังวลอยู่เลยนะครับ ว่ามันจะหน่วงหรือเปล่า เดี๋ยวโอเค ยังไง โอ้โห ว่าวยับ เออ เจมา ผลักช่องสอง โอ้โห เคได้ เคต่อ ไอ้หน้าแดง เจก็ไม่ให้เนาะ ยังไงดี โอ้โห เชี่ย โคตรเลวร้าย มาเทอร์โบ ไปเลยสิบที ไอ้หน้าท้อง สุดๆ เจมา ยังไง เออ เอาเข้าไป Q ได้นะครับ A ต่อ มี Y ได้ผัก โอเค ยังได้ K มาดิ โอ้ย ไอเชี่ยมาร้อยเจ็ด โอ้ย scatter มาครับ สามสิบที ดูดีดูเพลิน K A โอ้โห อะไรวะ J J ผัก J ผัก ยังได้ J ขอผัก สวยอูดอกนี้สองหนึ่งหกไอ้น้ำเงินมา โอเค นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ จัดไปที่สองร้อยสามสิบนะครับ มา เด็ดยี่ สิบหมุน เผื่อฟุกนะ เล่นนานไม่ได้นะครับ คอมนี้แบบแชร์กับหลานนะ อยู่นานเดี๋ยวหลานทวงคืน เออ เด็ดยี่ก็ทุนหายโคตรจะไว โอเค มาทรงดีเดี๋ยวเดี๋ยวห้าวอีกละ สองร้อยสามสิบเก้าบาท อืม เคไอ้ม่วง เคได้ โอ้โห สิบมา เรียกใครเนี่ยฮะโอ้ย เฮ้ยแต่ถ้ามันโดนทีมันก็โดนดอกใหญ่เหมือนกันนะ ร้อยสิบห้านะครับมาซื้อเลย เข้าก็ไม่เข้า ซื้อแม่ง ยังไงไอ้หนุ่ม เอ้ย เรียกเขาไอ้หนุ่มได้ไงเขาเป็นผู้หญิง ดูทรงแล้ว โอเคมีวายสิบ โอเค ผักไอ้ม่วงไอ้น้ำเงินโอ้โห ไอ้เวนละอย่างเงี้ย สิบ โอเควายสองตัวโดนโดนสวยครับร้อยยี่ ไม่ต่อ อึ๊บ เรียบร้อยกู สองร้อยสิบหกบาท ซื้อไปห้าร้อย โอ้ ยังไง อุ้ยอุ้ยไหลไหล เฮ้ย ห้าสิบตังค์ทำได้ไงเนี่ย ผักมา อือหือ สักหน่อยนึง อุ้ยเชี่ยเขาฟรี เอามา โอ้โหนึกว่ามันจะไม่เข้าแล้วนะ เคภาค สิบสอง วายก็ยังไม่ได้แดก คิวหนึ่ง โอ้โห อุ้ยดอกนี้ห้าหนึ่งสามเอาแล้วว่ะ มาดี ผักหนึ่งมาผักหนึ่ง กำลังสวย แปดร้อยสามสิบสามบาท โอเค ผักมาอย่างนั้น เสียดายวาย ผักช่องแรกโอ้โหบอกเลยครับผักนะมึง เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท เอาละ ทรงดี มา มันต้องเพิ่มเบ็ดนะครับ สิบได้แน่นอน อย่างนั้นเจลงมา <laughs> อุ้ยมันไหลว่ะ มันเป็นเพราะคอมหรือว่าเน็ตเหรอ เน็ตก็ใช้ ไวไฟ อยู่นะ แต่คอมอาจจะเก่านิดนึงนะครับ มา สามสิบที มันไม่ค่อยต่อนะครับ แต่ว่าถ้าโดนทีนึงอ่ะ โดนดอกใหญ่นะ เฮ้ย scatter โอ้โห คิวเจ <laughs> ยอมใจ เรียกอะไรคือไม่หันเลยอะ สะบัดบ๊อบหนี ร้อยสอง ผลักได้ มาดี ผลักมา ได้เจ ผลักต่อ สิบไหม ผัก เชือกคอผัก ลงมา อุ้ย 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 <laughs> นึกว่าเขาฟรี เห็นวายนะครับ เป็น scatter นะมัน เหลืองๆทองๆเหมือนกันอะ ยังไงพวก อ่ะ สักหน่อย มา สามสิบทีใน bet สามสิบ โอ้โห โอ้โห เชี่ยวว่าวรัวๆ เฮ้ย เออ เกินไป ยังไง อึ๊บ เจได้ อย่างนั้น อุ้ย <laughs> เชี่ยอะไรอะ บึ๊บบับขึ้นมาเฉย ยังได้อยู่ สิบไหม อือหือ โอเค ไม่อยากเรียกนะ พอเรียกแล้วมันไม่มา แต่ถ้าปล่อยมันไหลแบบเนี้ย มันก็เข้านะ มันก็ยังจ่ายอยู่นะครับ โอ้โห เอาละ เชียร์เหลือห้าร้อย มา ลดเบ็ดซื้อแม่ง ตัวที่ห้า มาหรือเปล่า โอเคไม่มา สิบ อืม ยังไง ซื้อนะเฮ้ย โอ้โห ยอมใจ สักหน่อยเหอะนะ โอ้โห เชียร์ละ มาดิ เออ เจช่องแรก เจ คิว โอ้โห คิวพัก คิวพัก สวย ได้คิวต่อ อย่างนั้นแหละไอ้หนุ่มไอ้หน้าทอง ไอ้น้ำเงิน มาดี ห้าสี่สี่ โอ้โห เกือบไม่รอด หนึ่งพันห้าสิบหกบาท โอ้ อ่ะ รวม หนึ่งพันแปดสิบสี่ บาทนะครับ โอเค โอเค ใจหายใจคว่ำ อ่ะ สิบที แต่มันว่าวซะส่วนเยอะดูดิ โอ้โห สาวถ้ำ สมแล้วนะที่เขาเรียกว่าสาวนาเกลือ ยังไง มาเบ็ดยี่ สู้เขา ซื้อ ท่องคาถาก่อน <laughs> J Q A สวยครับ มี Y ดอกนี้ ไอ้ม่วง สวย K ต่อ อย่างนั้นยังได้ Y โอ้โห ผักช่องแรก โอเคตัวคูณคูณสิบสองแล้วนะ มันต้องรอดดิ ซื้อไปเยอะแล้วนะ ต้องให้ขัดดวง แตกในไปเลย อือหือ เจ เคได้สวย ยังไงต่อ โอ้โห เวรกรรม สี่ร้อยยี่สิบหก อีกสองทีอ่ะ ขอทุนคืนก็ได้อ่ะ สิบมา เคต่อ อุ๊ย โคตรแจ่ม เจได้ เจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทนะครับ โอเค หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาท อ่ะ มีเศษตัดแล้วกัน เจ็ดสิบกว่าบาทเนี่ย อึ๊บ โอเค โอเค พอนะครับ เลิกนะ ไม่เอาแล้ว มันน่าจะให้แค่นี้แหละนะครับ พอนะ เราอย่าคาดหวังเยอะนะครับ ถ้ามันบวกมาแล้วก็ดีใจแล้วครับ ดีกว่ามันเสียนะ โอเค ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปแบบไม่ค่อยเยอะนะครับ อา- อาจจะแค่วันละคลิปนะ เพราะว่าผมอยู่บ้านผมใช้เวลากับครอบครัวนะ แต่ก็คิดถึงเพื่อนๆก็อาจจะมาวันละครั้งนะครับ อ่ะ เหมือนเดิมก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ